สวัสดีฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้แบงค์พามาชม Honda Xadv นะฮะโฉมใหม่ปี 2021 นะฮะคันนี้เป็นสีดำเงานะครับ คันนี้เป็นรถของ นายเอช้างน้อย หัวหน้ากลุ่มหมาหลุดโซ่ของเรานี่เอง มาชม โดยรอบกันก่อน บอกได้เลยว่าคันนี้เต็มระบบจริงๆนะฮะ อันนี้ชุดหน้าของเขาชิวหน้าปลั๊กนะฮะ มาพร้อมกับสปอตไลท์ สวยๆ จาก เดนิลี่ โกนหน้า หุ้มคาร์บอน ปั๊ม ล้อ OZ นะครับ จากดูคติ และเปลี่ยนจาน ปั๊มเป็น Brembo กันล้ม RNG ท่อเป็น SC Project Full System นะฮะ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟัง ส่วนชุดบนนะครับ ก็จะเป็น Brembo นะครับ กระปุกสวยงาม พักเท้า แต่งสวยๆ ท่อ นะฮะ SC Project เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังกันนะฮะ เป็นชุดเบรกหลัง Brembo เหมือนกัน เบรกมือก็เปลี่ยนนะครับ เป็น เต็มระบบจริงๆฮะคันนี้ โซ่สีสันสวยงามสะใจ สกอตออยเลอร์ โอเค พักเท้ายังเป็น DPM Race นะฮะ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะฮะ คันนี้เป็น Full System นะครับ อัพแมปเรียบร้อย ดูหน้าจอของเขา มาฟังเสียงกันนี้กันนะฮะ ดุดันไม่เกรงใจใคร โช้คหน้า โช้คหลังเป็นมาติสนะฮะ จะเป็นหัวกระบอกสวยๆ ลองเบิ้ลให้ฟังนะฮะ ลั่นจริงๆนะครับคันนี้ ประมาณนี้พอนะเพราะยังเช้าอยู่ โอเค ก็ เก็บภาพให้ชมประมาณนี้ ใครที่ชอบสายซิ่งนะฮะ ก็เอาดูไว้เป็นตัวอย่างได้ สวยงามอยู่ ก็ เป็นรถที่ขี่ดีมากเลยนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ ไว้มีรถสวยๆ จะถ่ายให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับผม